ไบร์ท วชิรวิชญ์โดนดราม่าร้องเพลงเพี้ยน ลืมเนื้อเพลง เป็นประเด็นดราม่าอีกแล้วสำหรับไบร์ท วชิรวิชญ์โดนกระแสดราม่าอีกครั้ง กับการขึ้นเวทีคอนเสิร์ตล่าสุด The Kingdom Concert ซึ่งเป็นการรวมตัวของศิลปิน อย่างนนทนนท์ไบร์ท วชิรวิชญ์ The TOY และ JEFF SATUR ล่าสุด กระแสคอนเสิร์ตยังมีการพูดถึงอย่างมาก กับการพูดถึงการร้องเพลงพิงของไบร์ท วชิรวิชญ์ที่หลายคนอาจจะมองว่าร้องเพลงเพี้ยนไม่เพราะรวมไปถึงลืมเนื้อร้องบนเวทีด้วยจนคอมเมนต์ได้มีการตั้งคำถามเป็นการให้เกียรติคนดูหรือไม่ซึ่งมีบัญชีบัญชีหนึ่งได้โพสต์คลิป ในขณะที่นนท์ไบรท์ เดอะทอย และเจฟกำลังร้องเพลงพิงที่มีอีกบัญชีหนึ่งโพสต์คลิปและมีการเขียนข้อความว่า ไม่คือเสียงไม่เพราะผิดคีย์เทียบกับสามคนนั้นไม่ได้ก็เข้าใจ แต่ร้องเนื้อเพลงผิดไม่ซ้อมมาเลยหรือ ฮือฮ่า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 ได้ได้คือให้โทษการรับงานนะ ผู้จัดการควรพิจารณาแล้วว่างานแบบนี้มันไม่เหมาะกับเจ้าตัว ส่วนอีกบัญชีหนึ่งได้มีการโพสต์คลิป ในขณะที่ไบร์ท เดอะทอย และป๊อปปองกูล ซึ่งเป็นแขกรับเชิญ ได้ร้องเพลงสลักจิต ก็ได้มีการเขียนแคปชั่นว่า ลองฟังสลักจิตดูค่ะ หลงคีย์ไปหมดเลย เสียงไม่เข้ากับเนื้อเพลง และมีเพี้ยนด้วย และในอีกฝั่งหนึ่งได้มีการคอมเมนต์และบอกว่า อย่าบอกว่าเราไม่ได้อวยเพื่อเอาใจนะคะ ยอมรับว่าวันแรกของการโชว์น้องมีแกว่งบ้าง แต่โดยรวมแล้วน้องทำได้ดีมากค่ะ และโชว์นี้เราชอบมาก เป็นกำลังใจให้แฟนคลับไบร์ทและตัวไบร์ทเองนะคะ งานนี้คงต้องรอหนุ่มไบร์ทออกมาชี้แจงว่า สาเหตุที่ร้องเพลงเพี้ยนหรือร้องผิดคีย์เป็นเพราะสาเหตุอะไร และแอดมินจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งนะคะ ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ฉันว่าเธอไม่เคยเจอ แต่เธอเขาทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งที่ยังคงคิดถึงเธอ อ้อมกอดของฉันนานเท่าไหร่ยังหมดแม้ที่เธอไม่ได้แต่เขาทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งที่ยังซ่อนเธอไว้ ก็เพื่อจะรักเธอให้ ฉันงามนะพบเจอเธอ